สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกระจายระเบิด Official บรรยากาศช่วงสี่โมงแลงครับพี่น้อง โอ้ เวทีเรา <coughs> คืนนี้มาสนุกด้วยกันนะครับ ทีมงานเรากำลังเตรียมของอยู่นะครับ
มึงมาของซะอีก เอากินกับโทุ่มหนึ่งเด้อ
เรียกตบกี่โมไหล
นะ
จังสิก็ยังเก็บไว้ให้เขาอยู่
จะเข้า
อาแทนที่จะเอาไปสะตือสะแตะให้มันเละ
เออ
เอาไว้ให้มันบูดมันเน่า
เก็บ
ก็เลยไม่ได้กินซ้ำปะเนี่ย ข้าวเหรอ ไม่รีบเหรอ
โอ้ ดอกทานตะวันครับ สวยงามมากเลยครับโอ้
ดอกกันนี่ว่าไงบอกพ่อดาวเรื่อง
ฮะ ดอกดาวเรือง
ใช่ดาวเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
ดอกมะลิ
เออ เออ
มันนี่ยังสีสีเหลืองแม่กันเลย
อย่าตบกันนะจ๊ะ อย่าตบกันนะจ๊ะ
อ้าวมะลิเหลียงไหม
ฮะ
มะลิเหลียงไหม
มันนี่เหลืองยังไงคือเป็นสีดิ
เออ
อ้าวเขาเปลี่ยนสีอะไรเนี่ย
อืม
ดาวเรื่องแม่
เมื่อเราเรียกดอกทะเล
อันนี้ต้นหยังยายก่อนยายก่อน ต้นหยังนี่
นี่ต้น มาสีเหลืองก็ได้สีกับสีเหลือง
โอ้ต้นมันใหญ่ดีวะ
ยังรู้ผมว่าเคยเห็นต้นมะงิ้ว
อืม หิวปลาบ่
สองสองสองพันปีค่ะ
ต้นมะงิ้วผา
กระเทยกระเทยกระเทยปรมาจารย์ค่ะ
อืม
<laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่
มีละลูกเต้าหลานหลอน
อ่า
สวัสดีกระเทยรุ่นน้องสวัสดีค่ะ
มีเรื่องไหน สวัสดีเรื่องไหนล่ะลูกแม่
กระเทย กระเทยรุ่นนี้มีแต่รุ่นเสียสติ
เออ
เสียสติแล้วผู้สอนร่อนทราย
มาเด้อพี่น้องเขามา
อันนั้นกำลังเป็นคักนี่
เขามาเด้อค่ะเขามาเด้ออย่าไปเที่ยวเขาการเด้อแล้วบอกมวนเขามาเด้อพี่น้องเด้อ
กำลังเป็นคัก เรื่องจริง คอยเว้าแต่เรื่องจริงพี่น้อง
อันนี้กระเทยผู้นี้กระเทยปลอดสารค่ะกระเทยบ่เคยมีผู้ชายมาแตะมาต้องเลย
โอ้ย เข้าเต้นซุมื้อ
อันนั้นมันลูกเต้าเล่า
เออ ลู ก
ลูกเต้าดาวดากนะ
เออเออเออ
บอกแม่ ลูกเต้าเล่าหลาน
ให้จบปลอม
เข้ามาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเข้ามา
ถ้าเราจดทะเบียนนี่ว่าอย่าไปจดทะเบียนเดียวกันเพราะถ้าเราจดทะเบียนจดทะเบียนเนี่ยต้อง
เออ เอาไปจด เอาไปจด บรรยากาศครับ <coughs> โอ้ย ลมหนาว ลมเย็น ไปกรุงเทพก็ร้อน พี่น้องเอ้ย อากาศ มาลุ้นกันครับคืนนี้ ตอนนี้สี่โมงครับ เดี๋ยวก็เสร็จครับ ผมมันนี่ไปจอบพวกเขา
เอา มาไหลอยู่นี่มาไหลมาไหล มาไหลไปกินอะไรที่ตอกนะ
เหรอ
สวัสดีครับพี่น้องขางามบอยมา แต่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  พอท้ายโดนไป
ฮะ
ท้ายโดนไป
ใกล้แล้ว
ไกเราเตะปลาก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้โดนเตะ
ไม่เหี่ยวมาทางนี้
แม่มา
มาให้กำลังใจพี่บอสเหรอ
นี่ไงน้องต้าน้องต้าน้องด้า
พี่บอสล่ะ
น้องด้าดาวคอนวอยคนใหม่ค่ะ
พี่บอสล่ะ
ไม่เกี่ยวค่ะคนนี้คนนี้มาแล้วค่ะคนนี้มาแล้วค่ะ
เอ อ เออ
คนนี้น่าสนับสนุนค่ะมาน้องด้าค่ะพี่บอส
บอสล่ะบอสล่ะ
ไม่เกี่ยวกัน
เอ้
น้องด้าดีกว่าค่ะพี่น้องค่ะน้องด้าค่ะน่ารักมากพี่น้อง
ย
พ่อ
<coughs>
หนูว่าที่ไอ้มากครับ
เอ้า บอสมันไอเอ็นไอแห้งซื่อๆพี่เบสไปไหนนี่
ต้องหาที่เขาถามมา
พี่เบสไปไหน
ไม่รู้เขา
<laughs>
ที่เขาถามว่าพ่อหายไอยัง
หายแล้ว มัน
หายแล้ว
ไอคอกไอแคกเฉยๆ
เขาเขาเขาทำธุระอยู่แม่ถ้าไปเสียบแบบเลยแม่ไปเสียบแบบเลย ไปหาแบตเสียบได้เลยเวลานั้นทำงานจะได้ว่าไม่มีแบตไม่มีแบตอีกเมื่อกี้มาแบตเบิร์ดมานะ
ไฟเบิร์ดบ่อยาก
เสียบแบตได้เลย เสียบแบตได้เลยเดี๋ยวว่าไม่มีแบตเวลาไลฟ์สดไปแบตเปิดแบตเปิด ด่าแล้วจ้า มันไม่มีโรงทานเนาะมันไม่มีโรงทานปกติกินกับมันกินข้าวไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันได้กินสองจานแล้วก็มาเอาอีกสี่จานสี่กล่องข้าวมันไก่หกจานเสร็จแล้วพ่อตอนดื่มไปกินข้าวขามาอีกสองกล่อง
ใช่
เอามาบอกคุณคนตอนเอาให้มาแม่น
บอกพื้นว่าปอดมึงเป็นหยัง เอ้ากับข้าวเสร็จแล้วเหรอ โห ต้มตับต้มปอดอีกแล้ว ว้าว อันนี้น่ากินน่ะ
อุ่นแล้วยิ่งน่ากินนะพ่อไม่ไหม้ก็เป็นตะกินแน่
ใช่
อันต้มต้มมันเจ้าสายบ่
ตักแต่ผักมากินเลยพ่วง
บ่
ตักแต่ผักมากินไหม
มากินบ่
กินสิกินแต่ผักเลย แต่ว่าเขาใส่ชูรสหลายๆเลย
บ่ค่อยปลอดบ่ค่อยปลอดผู้รถแล้วจ้ะ
<coughs>
เอาเอาเอาส่วนพ่อมาด้วยมา
ไม่ใช่ด้วยเจ้าบ้านเจ้าอยู่ไกลบ่ โอ้ผัดผักแล้วเนี่ย
แต่ว่าเนี่ย
เออสิว่างก็ว่างรถ
มะเขือไหม
ยาง
มะเขือ
หัน
มันมีสวยผมไหมอ่ะสวยผม พ่อกันใช้ใจแล้ว
นั่นถวยอีหลีน่ะอยุไต่ท้องล้อรถนั่นกินแล้วก็ล่างไว้ไว้ของเขา
แหมนี่ เออ นี่เนี่ย
เออไม่ไหวเกือบ
อันนี้ช่วยอะไรช่วยใจเรา
ช่วงนี้สติบ่ดีเด้
พอได้พอบอกว่าท่านแล้วเนี่ย
อ่า
เขายังเหตุงานยังกักอยู่
เออ
เลิกกันแล้วไม่ได้เลิกกันเขาไม่ได้เลิกกัน
ไปจอบไปไปแน่เบิ่งเขาเบิ่งหนึ่ง
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้แนมค่ะ
มันมักมันมักกระเทยต่อค่ะมันมักกระเทยมาบอกมันบอก
บอกมันบอกแล้วมันว่ามันว่า
เออ
ผู้ชายชอบแปลว่าผู้ชายรัก
เอ
เออว่ามันบอกแล้วว่า
อ
แบบว่าปล่อยให้เขาเมียเราคนบ้าง
งอนอยู่ช่วงนี้กิ๊ก งอนงอนงอน
เอาเครื่องเครื่องในมีเครื่องใน
พ่อ พ่อ พ่อ
อืม
เอาพ่อไปกิน พ่อไปกินข้าว
หัวหน้าครัวตัวนี้ นี่คือผู้บริหารสูงสุดครัว
ว่าสู้ตัว
ตัวมาแล้วบ่ไม่ใช่หนูมาแล้วผู้บริหารสูงสุดมาแล้ว
แบ่งมาได้แม่
ไม่ถือว่ามันเป็นนะ
เอาผักเด้อเอาผักเด้ออย่าเอาเนื้อ
คนมันไม่ได้ไม่ใช่เนี่ยเหรอ
เอาแตะเนื้อเดี๋ยวนี้
โอ้ยกูบ่กินน้ำมึงสั่น
ผักกะมี่อะไรเฮ็ดหอมกระตักทำไมแม่เอ้ย
ไม่ใช่ ต่างอยู่เมื่อเขาต้องทำสูงปูดก่อน
บอกคนอืมขั้นแขวเว้านะเว้าพวกมันมีขั้นแขวดีว่ะตบมันจักบาท ตบล้างน้ำจักบาท ขอบคุณครับทุกกำลังใจพอกันคลิปหน้าครับ